เอาละทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม zone four อย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการซื้อธงไทยมานะครับผมเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคือธงสเปนคู่ของเซิร์ฟเก่านะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ว่าไม่มี Special Attack แค่นั้นนะครับผมมีแต่ Hit Attack แล้วก็ เอส พี นะครับผมประมาณพันหนึ่งเนาะ Critical บวกสิบนะครับไม่ใช่ crit damage ด้วยนะครับผมก็จะมาลงให้ดูนะครับว่าดันไหนมันเหมาะกับธงที่สุดนะครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าดันแรกนะครับผม H Road เหมาะมากนะครับผมเพราะว่าศัตรูมันยืนอยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมยืนอยู่ลายขวานะครับทำไงเหรอทำอย่างนี้ฮะ เบิ้มครับยังไงก็หมดครับ ยังไงแจ่มปะแต่ว่าข้อเสียคือมันเก็บของไม่ทันนะเนาะพยายาม E ให้มันเหลือสักหนึ่งตัวผมว่าน่าจะ work อยู่นะครับ เฮ้ยนี่ผมจะรีบไปเลยนะ ผมจะรีบเลยนะ จะรีบเลยนะ นี่โอ้ยอย่างเท่อะผมว่าผมไม่โคตรชอบเลย เซิร์ฟ จี จี ผมไม่มีโอกาสเลยนะเว้ยมันแพงมากตอนนั้น นี่เป็นไง ผมว่าฟาร์มแม่งไปไวมากอะ ดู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 เฮ้ยโคตรเท่ทุกคน ผมเสียงดังไม่ได้นะลืมบอกนะครับผมตอนนี้ผมอัดเวลาเที่ยงคืนนะครับผมซึ่งคนที่บ้านเขานอนกันหมดแล้วนะฮะ มันเล่นได้เรื่อยๆมันไม่เบื่อเอ้าแล้วเขาไปยืนนิ่งอยู่งั้นวะนะ สวย อือหือ ไวผมบอกเลยว่าไวมาก อือหือ เก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกเม็ดเก็บทุกอย่าง เก็บไม่ทัน เอาใหม่ดิ อืม อันนี้หันแล้วซัดได้เลยนะ โอ้ โอ้ คือมันเก็บของไม่ทันอ่ะถ้าไปบวกตกเมื่อกี้ผมน่าจะเสียดายมากอ่ะ H Road ครับต่อไป อุ้ย น่ากลัวเกิน ที่ทำเข้มไปไหน เอ้า ไม่ตายเหรอ ไม่ตายก็เก็บเรียบครับ หนีได้ตัวหลังด้วย เป็นไง โอ้แล้ว โอ้โหหนึ่งนาทีสิบวิ รอบเร็วมากอ่ะ ผมว่ารอบค่อนข้างที่ดีเลยนะ ถือว่าใช้ได้ แต่ผมงงเมื่อกี้คือ ทำไมไม่ ทำไมมันไม่ตุยตุยไป รอดเฉยเลย เฮ้ย ขอบฟ้าแล้วเว้ย ทำไปเล่นไปนะฮะ เอาไปขายคุ้มกว่า <laughs> ผมไม่ ไม่ค่อยแบบว่าเอาไปลงเตานะ ไปครับ ตัวตลกเลย อุ้ย เจอบอสซับด้วย หนึ่งครั้งผมว่าเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย อืม เรียบร้อยว่ะ โดนว่ะ อ๋อ ผมลืมบอก ถ้า E ไปแล้วอะ ถ้ามันไม่ตาย มันมีโอกาสติดสตันนะครับ ต้องฟังก่อนว่ามันมีโอกาสติดสตันนะครับผม ซึ่งผมไม่แน่ใจทำไมเขาไม่ให้ทำมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะก็ไม่รู้นะครับ ตอนแรกอะผม E มันแล้วมันไม่สตันอะผมก็งงอยู่เฮ้ย ไอ้เซิร์ฟเก่ามันสตันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ <laughs> ผมเออแดกเลยแม่งต้องไปวนเตะอัดหลายรอบมากอะ อ่ะเดี๋ยวผมผมจำลายเดินได้แล้ว เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเอาเลยเลย ผมจะเอาเลยนะ เมื่อกี้แปดวิ โอเคสวย ไอ้ไฟแรกเราเอายาไปก่อนเลยครับ ลายบนผมว่าไม่ง่ายจริง ขึ้นมาตบ เอ้าแหลก มีการกระตุกนิดนึงครับ ครับผมจะเร่งเลย อันนี้ผมจะเร่งให้แบบสุดๆเลย คือตามจริงเว็บนี้เราสามารถเก็บ stamina ได้นะครับ ไปอีในรอบเนี้ย หักมาปุ๊บแล้วก็อีฟาดเลยครับ เอาเรื่องแล้วนะครับ โอ้สวย สวยครับ ถ้าแบบว่าคนขี้เกียจไอ้นี่นะ เอาไป ผมว่ามันก็เร็วอยู่นะ เฮีย มีปะใบดอก <coughs> ใบดอกไม่มีเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่มันเกลือ รสเกลือนี่หว่า อืม โคตรเท่ทุกคน กูว้าว โอ้ หมด มันจะยากไอ้ตรงเสื้อชมพูอ่ะทุกคนแล้วก็ โอ้นานนะเนี่ยดีเดย์ มันยากตรงไอ้เสื้อชมพูกับไอ้ตัวบีบอยอ่ะ ผมว่านะ ทำไมรีเวลามันไหลวะ แล้วไหลนานด้วยนะประเด็น มีปะไปบวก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  ไม่มีสักใบฮะ เราสามารถ E ได้เลย มันพุ่งปุ๊บเรา E จบ วาเลียวาเลีย กันไว้เผื่อแม่งไม่ตาย บิน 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 เรียบร้อยครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยถ้าเฮ้ยได้ได้ออกเฉยเลยหรือทีห้าสิบวินะครับอันนี้คือรอบที่แบบว่า ผมก็ว่ามันเร็วอยู่นะพอใช้ได้นะครับแต่ว่าลายเราก็ต้องยืนดีนิดนึงอ่ะ ถ้ายืนอยู่กลางหรือว่าเฉียงไปบนผมว่ายากเอาจริงไม่ใช่บนสุดนะ โอ้ขอบเขียวโอ้ขอบขาวโอ้โหขอบฟ้าหนึ่งฟ้าหนึ่งเขียวหนึ่งขาวหนึ่ง ไม่แย่ไม่แย่ มาครับ H Road รถตัวจริงว่ะรอบแล้วเป็นสกัง โอ้โห เยี่ยม บอกว่า ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะช่วยในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นธงนะครับ ธงไทยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ธงสเปนนะ แต่ว่าก็ E แบบเดียวกันนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ